โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JFH.eSport อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ครับเราก็อยู่กับเกมบ้านป่าเมืองเถื่อนนะครับกับ Ghost Recon Wildlands นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาซ้อมยิงปืนกัน ก็สถานที่ที่ซ้อมยิงปืนกันครับก็จะเป็นดูแผนที่นะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับเมืองนี่อะไรไม่รู้ โคไนเนี่ย น่าจะอ่านนี้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็สถานที่ครับก็อยู่ที่ Train Cemetery นะครับก็คือสุสานรถไฟนั่นเองครับ เราสามารถ warp มาที่นี่ได้เลยครับ เราก็ขับรถมาอีกหน่อยหนึ่ง โอเค ก็ตำแหน่งที่มาก็คืออยู่บนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นเนิน เนินนะเนินนะเนินหินนะ คือก็เป็นตำแหน่งที่สามารถ มองวิวทิวทัศน์ได้ค่อนข้างทั่วถึงนะครับ ก็โอเคที่มาซ้อมยิงปืนวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ ยิง rifle กันสำหรับปืนที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น ไหนว่า ก็เป็น sniper rifle นะครับ ก็MK14 นะครับ ซึ่งถ้าดูแล้วaccuracy นะครับ คือความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับลองดูก็ได้ คือผมว่าน่าจะสูงที่สุดในเกมแล้วล่ะ นี่ผมก็อัพจนสุดละสังเกตนะครับ ตัวอื่นนะ MK14 คือพูดง่ายคือโคตรแม่นอ่ะ คือถ้าเล็งถูกก็เข้าหัว แต่ว่า ความแรงนะครับมันอาจจะไม่ได้แรงอะไรมากมาย แต่ก็เรียกว่านัดเดียวจอดเหมือนกันโอเค เรามาเริ่มยิงกันเลยดีกว่า ก่อนจะยิงครับ ผมขอเปิด map ก่อนนะครับ ใช้ skill ตาเทพนะครับ
I asked the rebels to recon the area for us.
ฟ้า
Copy. Relaying enemy locations now.
เรียบร้อยนะครับ เห็นนะเห็นเรียบร้อย มีตัวแถวๆนี้มีไหมเนี่ยโอเคไม่มี ก็สำหรับวิธีการยิงครับก็ง่ายๆสังเกตว่าเวลาเราเปิด มองเห็นศัตรูแล้วมันก็จะมีตัวเลขขึ้นนะครับ ก็เวลาเล็งยิงเนี่ยไอ้เป้าตรงกลางเนี่ย กากบาทสีส้มๆเนี่ยครับ มันจะอยู่ที่ระยะ ประมาณ 100-200 เมตรนะครับสำหรับปืนนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเอาง่ายๆคือถ้าเกิดเราเอาปืนเนี่ยยิง เอากากบาทเนี่ยยิงตรงนี้เลย มันจะไม่ถึงนะครับ เพราะไอ้ตัวนี้มันอยู่ 400 เมตร เราต้องชดเชยไปครับ เพราะว่ามันเป็นระยะเขาเรียกว่า projectile ว่างั้นน่ะ มันเดินแล้วโอเค ซึ่งปืนนี้ครับระยะ ขีดที่ 2 ลงมาเนี่ยครับนี่อย่างนี้ผมเล็งมันอยู่เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 400-500 เมตรผมลงมานิดนึงลองดูนะครับ ยิง ปั้ง เอ้ย ไม่โดนวะ แมะหนึ่งโอเคโดนแล้วเห็นไหม นิดนึงนิดนึงโอ เค
All right, breathe easy.
งั้นเราก็รู้ระยะแล้วเราก็กะระยะแล้วว่าเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 400-500 เมตรโอเคนะครับ อะไรเนี่ยเวลามันชอบมีมากวนใจซะเหลือเกินเนี่ย มาสิมาสิมาสิแหม มาต่อนะครับ เวลาซ้อมยิงเพลินๆเนี่ยครับมันจะชอบมีคอปเตอร์มากวนใจโอเคอย่างตัวนี้นะครับ300 ถึง 400 เมตรนะครับไม่นิ่งๆเว้ย เรามันนิ่งๆหน่อยแล้วกันจะได้ยิงง่ายๆหน่อย
I got a target carrying submachine guns.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หาใหม่หาใหม่หาใหม่ คือถ้าเดินมันจะต้องชดเชยซ้ายขวาด้วยมันจะยิงยาก โอเคนี่นิ่งแล้ว400 เมตรนะครับก็เอานี่ครับตำแหน่งที่2กากบาทที่2ยิงเฮีย เรียบร้อยนะครับ แต่ปืนนี้มันจะไงดีอะ
Hell, sounds like they found a body.
สวยละ ปืนนี้ครับเวลาใส่ปลอกมันจะแบบเสียงไม่สะใจผมจะชอบถอดปลอกมากกว่า ในเมื่อรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนก็ ไม่สนใจละยิงแม่งเลย นี่นะครับ3 ถึง 400 เมตรนะครับ เรียบร้อย เนี่ยแต่พอแบบเวลามันรู้ตำแหน่งเราแล้วเนี่ย มันจะยิงไม่ค่อยตายเห็นไหม มันต้องยิงประมาณ3 นัดก่อนถึงจะตายลองเล็งตรงหัวนะเอ้าไปไหนเนี่ย ไปไหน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 โอเค400 เมตรนะครับ เพี้ย เข้านะครับ แต่มันไม่ตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร400 เมตรชดเชยนะเล็งตรงหัวเป๊ะเลยนะ ไปไหนวะเนี่ย โอเคนี่ เรียบร้อยครับเข้าหัวนี่ headshot ตายแน่ๆ ต้องเอากระบาดเล็งตรงหัวนี่ก็ได้อยู่ เรียบร้อยครับเห็นไหมครับ เล็งตรงหัวเลยครับตอนนี้ครับเราก็รู้ว่าปืนเนี่ยมันสามารถเล็งตรงไหนได้แล้ว ระยะนี้ 300-400 เมตรครับก็จะนี่เลย เฮ้ยเลย
We got more tangos rolling up.
ตาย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 
Take cover already. Shots fired. EDAP engaging the cartel.
เฮ้ย เนี่ย
Copy that.
อันใหม่ยิงแม่งเลย
Guys ready? Fire!
ซ้อม ยิงปืนอย่างดีเลย
A copy.
เดี๋ยว เพื่อน เนี่ยพอ เลเวลสูงขึ้นเรื่อยๆมันจะเริ่มยาก
I call the rebels for a diversion.
ไปแล้ว
Copy. We got a fire team moving into position.
คือแบบนิดหน่อยแม่งก็พลิกแพลงได้แล้ว มาเราซ้อมยิงกันต่อนะครับ โอเคตัวนี้400เมตรนะครับเล็งที่หัว เรียบร้อยนะครับ
No more tangos here.
นี้420เมตรนี่ก็ใช้ตำแหน่งนี้ได้ยิง เรียบร้อยนะครับ โอ้ไม่ตายเลย เรียบร้อย เอ้ยทำไมมัน อะไรเนี่ย โกงอ่ะ โอเค300เมตรนะครับ300เมตร300เมตรอย่างนี้ กระโดดลง เรียบร้อยนะครับ แต่เรามา ที่ นี่ก่อน คือไอ้ปืนเนี้ยผมได้อัพเขาเรียกว่าอะไรไอ้ตัวกล้องแล้วนะครับอัพจนสุดแล้ว เนี่ยครับมันเลยแบบซูมได้ค่อนข้างไกลนะครับก็คือเวลาเราเล่นปืนไหนเงี้ยเราก็พยายามใช้ปืนนั้นให้ชินนะครับเพราะว่าแต่ละปืนพวกความแรงพวกอะไรอะความแรงระยะยิงอะไรมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างตัวนี้ครับมันค่อนข้างแม่นคืออย่าง400เมตรนะครับเราก็สามารถเล็งได้ที่ ขีดนั้นได้เลยก็ยิงไปก็จะเข้าหัวนะครับยังไงก็ลองไปฝึกยิงกันดูนะครับโอเคผมไปยิงต่อละ go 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 ฆ่าแม่งหมด
Check it out. We got more Sicarios incoming.
เรียบร้อยครับ โอ้ยวุ่นวาย
I called for rebels to draw their attention.
Unidad bird approaching. Stay down. Helicopter, get down.
จริงๆโอ้โหอะไรเนี่ย มันอย่างเงี้ย เกมมันอย่างเงี้ย ขอบ่นหน่อยนะขอบ่นหน่อยนะแต่มันก็มัน
<sighs> Fuck took you so long.
Got that fucking decoy.
Una explosión ha sido que concentren la búsqueda en este sector. Tropas enfrentadas a un grupo armado hostil y desconocido. Ya se han desplegado al lugar tropas de
I call the rebels for a diversion. I call the rebels for some indirect fire.
Copy that. Fire for effect. Viva Bolivia.
เอาเพื่อนเราไปเก็บกวาดมาเลยเอาโอเคงั้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในการยิงนะครับ ไงเพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีปืนอีกหลายชนิดนะครับ ให้ลองยิงดูโหมด rifle นะครับ แต่ที่ผมลองใช้แล้วประทับใจก็มีแค่ตัวนี้ครับ ตัว อะไร MK14 นะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยครับ มันสามารถยิงต่อเนื่องได้ อย่างที่สองครับคือมันมั่นยำมาก แต่ว่าความแรงมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าจะเอาแรงๆนะครับ นี่คือ HTI เนี่ยครับ นี่จะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าปลดล็อกแล้วนะครับ คือมันจะแรงกว่า HTI ปกติครับ คือตัวนี้มันจะได้มาจากการที่เรา ปลดล็อกโหมด TIER นะครับ ก็คือพูดง่ายคือโหมดปั๊มเลเวลอะไรของมันนี่แหละ เราต้องเลเวล 30 ก่อน แล้วเราจะถึงปลดล็อกโหมดนี้ได้เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ